พกพกลูกปืนเยอะไหมไปเวลาไปอารักขานี่
เออพี่ช่วงปีใหม่นะยิงเล่นเลย
<laughs> เฮ้ยพกนี่พก เอสเค
เขาจะให้เขาจะให้
ใช่ไหม
ถามว่ากี่แม็ก
ยิง อืม
พกพกกี่แม็ก
สองแม็ก
สองแม็กเองมันจะ
แม็กสามสิบหก
มันจะเอาอยู่เหรอสามสิบหกนัด
สามสิบหกลูกสองแม็กพี่คิดดูว่า
ก็แค่หกเจ็ดสิบสอง
ไปไหนนอนนี่ก็ต้องนอนกับเมีย
นัดเอง
ของผมห้าแม็ก
นอนก็ต้องนอนกับเมีย
ห้าแม็ก
แม็กที่หกใส่ซอง
อาบน้ำต้องอาบน้ำกับเมีย
อ๋อ
เออไปขี้ก็ต้องไปพาเมียไปขี้ด้วยอ่ะ
เอา
คิดดู
ว่าไปพูดจริงๆอันเนี้ยมันไม่มีเมียมันจะไปอยู่ได้ไงเล่า
ก็เมียก็ปืนดิ
เออก็เรียกว่า
อ๋อเมียเมียก็คือปืน
เมียคือ ปืน
อ๋อ
ของผม ห้าแม็กเอา
เฮ้ยตอนตอนนอนนอนหลับหลับฝันดีไหมตอน
หนึ่งสองสามสี่
เออ
นอนน่ะ
ฝันฝันดีไหมเหรอ
ก็นอนกอดเมียไม่ฝันดีได้ไงเลย
สะดุ้งไหม
มีลูกด้วยอ่ะคิดดูอ่ะ
ถามว่าฝันดีไหมระแวงไหมว่า
สะดุ้งไหมล่ะ
นอนกับลูก
งั้นเถอะ
อ่าระแวงไหม
กับเมีย เออเออนอนกับลูกกับเมียเนาะ
ถามจริงระแวงไหมนอนอยู่นอนอยู่เนี่ย
นอนตดกันสะดุ้งนะ มา
โอ้ย
ดีไม่ดี
แสดงว่าเดนตายมาหมดแล้วนี่
มันละเมอ ไอ้พวกไอ้พวกที่มันละเมอนะ มันจะมันมันจะลืมมันก็โดนมันก็โดนทำโทษดิ
ไปไม่ได้จากกล นอนกลนไปไม่ได้
ไอ้พวก
ฮะ
นอนกลนไปไม่ได้
นอนโกนก็
เลือดตีนหมดอะ
เออนอนโกนก็ไม่ได้ได้ยินเสียงไง
ไอ้พวกที่นอนละเมอไอ้พวกที่นอนละเมอไม่เอาลูกเอาเมียไปด้วยโดนทำโทษหมด
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าแต่ละคืนนี้ต้องมีเข้าเวร
มันก็ต้องเข้าเวรผัดกัน
ผัดกัน เข้าเวรผัดกัน
ทำงานทำงานทีม
แต่ว่าถ้าถ้ายังไม่เคยโดนโดนถล่มฐานยังไม่มีใช่ไหม
โอ้ยถ้ามีก็ตายหมดแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็ตายเลยใช่ไหม
มีเคยมีอยู่เคยมีอยู่
เคยมีเอ้า
มันอาจจะสร้างเขาอาจจะสร้างสถานการณ์
สร้างสถานการณ์เคยมายิงปืน
การยิง คล้ายๆว่าทดสอบนะคล้ายๆว่า
ยิงปืนใกล้ๆอย่างนี้เหรอ
คล้ายๆว่าเราไปออก ออกสนามเนาะมันก็ต้องมีเหตุ
เออ
ออกสนาม
เขาเคยเขามายิงปืนใกล้ๆแล้วก็หายไปใช่ไหม ถึงไม่ได้ถึงกระทะเข้ามายิง
ฆ่าเลยป่ายางป่าป่าสวนยางอะไรมันมีฆ่าตายเราก็ไปดูว่ามันเป็นเหตุมาจากอะไรเงี้ย
อ๋อเขาเขาแบบมีการฆ่ากันแล้วเราก็ไปดูแค่นั้น
ใช่มันก็ตายนี่แหละ
นึกว่าเขามาบุกฐานแต่มาบุกฐานนี่น้อยใช่ไหมเพราะมันรู้อยู่ว่าต่างคนต่างมีปืน
ไม่ใช่ มันก็มี
ไม่เห็นข่าวมันตายไปไงตอนนั้นนะ
เขาเห็นใช่ไหมเวลาไอ้นี่เขาก็มีไอ้นี่มาให้ดูว่าหน้าตาคนแปลกๆมันมีใครที่หน้าตาแปลกให้ เขาระวังเออนี่นะ
แต่ว่าในหมู่บ้านเราก็รู้จักหมดที่อย่างนี้อ่ะ อยู่ใกล้ฐานเรา
ก็เป็นเพื่อนกันน่ะมันก็เป็นเพื่อนกันก็ไปไหนก็ทักทายกันธรรมดานี่แหละ
อ๋อ มันก็แล้วแต่หน้า
แต่เราก็จะ
หน้าหน้าหน้าจังหวะที่มันมี
มันมีหน้าโลหน้าไฮแล้ว
หน้า <laughs> ใช่ใช่อันนี้เข้าใจนะสำหรับคนภายนอกของผมนะผมเข้าใจว่า หน้าไหนที่ระดับใหญ่ๆอ่ะเขามีปัญหากันน่ะ มันก็เริ่มสร้างสถานการณ์แล้ว มันก็ถ้าจะยิงก็จะยิงกันช่วงนั้นล่ะ
มันมันจะ
ถ้าปกติก็เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรข้อผิดพลาด อย่างวันสถาปนา ไอ้ กลุ่มผู้โลอะไรนี่ มันก็อาจจะมาสร้างสถานการณ์เพื่อ
ไม่
ว่ายังอยู่แบบนี้นะ
เราไปคล้ายๆว่าควบคุมเหตุและเหมือนกับ มีเหตุแล้ว เราไปไปดูเพื่อว่าไม่ให้มัน สร้างสถานการณ์อะไรอย่างนี้เนาะ ไปควบคุมเหตุ
นั่นแหละที่ที่ไม่เคยโดนน่ะเพราะว่านั่นแหละมันไม่ใช่ช่วงจังหวะที่
มีส่วนมากจะเป็นแต่วัยรุ่นทะเลาะกันเองนั่นแหละมันก็เหมือนบ้านเราก็เหมือนทั่วไปนั่นแหละ เราก็แค่เป็นชุดเฉยๆมี เสื้อมีอะไรมีเสื้อแบบว่าเป็นชุด อย่างนี้เฉยๆดอก มันก็เหมือนเด็กตีกันอยู่แถวบ้านนั่นแหละ
อ๋อมาเข้าเข้าใจอยู่แต่แต่ความคิดของผมนะที่ที่มันไม่รุนแรงช่วงที่ไปเป็นอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะแบบมันไม่มีการขัดแย้งกันระหว่างอ่ะระดับใหญ่ๆอ่ะ
ทั่วไป
เขาคุยกันได้ช่วงนั้นมันเลยไม่มีเหตุ ถ้าจะมันมีเหตุอะไรยิงกันอะไรกันฆ่ากันนี่มันต้องมีการแบบขัดขัดระดับสูงมาน่ะ
อืมมันระดับประเทศเนาะ
เออระดับประเทศมันขัดแย้งกันน่ะมันค่อยมีระดับนั่นแหละต่างประเทศด้วยแหละมาเลเซียด้วย
ไอ้นู้นเขาส่งกองกำลังไปแล้วนั่นน่ะ
ไม่พูดถึงว่าที่ที่ไปอยู่สองปีมันไม่มีเหตุแหละก็เพราะผมคิดว่าช่วงนั้นน่ะไอ้ มันมันมันเขาพวกนี้มันมี ความลับ เขามีว่าไอ้ระดับหัวหน้าใหญ่ๆมันยังคุยกันอยู่ มันเลยไม่มีเหตุ
มันก็
แต่ถ้าถ้ามัน
มาอ้าวพูดถึงง่ายๆนะพี่เหมือนซุ้มไก่ชนน่ะ
ช่วงจังหวะที่มันจะยิงกันน่ะ
มันก็มีซุ้มเจ้าของซุ้มใช่ไหม
ใช่
มันก็ต้องมีอะไรเป็นของตัวเองแหละเป็นซุ้มเป็นซุ้มของใครของมันนั่นแหละ
ใช่ใช่เออ
เหมือนซุ้มไก่ชนน่ะ
ก็เป็นซุ้มมาแหละ
เออแล้วเราก็เป็นคนจะคอยจับซุ้มไก่ชนเจ้าของไก่ชนน่ะเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> ก็นั่นแหละเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าผมก็เข้าใจถูกเหรอ มันมันเป็นซุ้มใครซุ้มมันแต่ผมรู้นะผมรู้นะว่ามีคนเล่าให้ฟังอยู่ว่าฆ่ากันมั่วเลยตรงนั้นน่ะแบบว่ามันมีผลประโยชน์อะไรหลายๆอย่างธุรกิจอะไรเนี่ย
เขาฆ่า
มันยิงกันมั่วเลยไม่รู้ใครฆ่าใครแล้วก็โยนให้ผู้ก่อการร้าย
เขาฆ่าเขาฆ่ากัน ไม่แน่นะมันก็ มันก็มีแบบนั้นแหละมันก็มีกฎหมาย
เออ
คุ้มครองหมดเนาะ
เออมันใช้พรกฉุกเฉินไงมันก็เลยมันก็เลยแบบนี้แหละ เอาเป็นว่าจบกันละเดี๋ยวมันจะยาวไป